And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
ถามสิว่าวันนี้รถคันนี้มาติดกล้องอะไร ถามสิ ถาม
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
HAWKEYE Q เจ็ด Pro ตัวนี้กล้องหน้า สอง เค กล้องหลัง Full เอช ดี เรามาติดกล้อง BYD SEALION เจ็ด คันนี้นะครับ สาเหตุที่ลูกค้าต้องการติดตั้งกล้อง HAWKEYE Q เจ็ด Pro ตัวนี้นะครับ เพราะว่ากล้องหน้าให้ความละเอียดแบบ สอง เค นะครับ แล้วก็เป็นกล้องทรงแคปซูลด้วยที่บริษัทผลิตกล้องต่างๆเนี่ยยังไม่ค่อยออกกล้องทรงแคปซูลมานะครับ หรือออกมาก็จะออกเฉพาะกล้องหน้าอย่างเดียว สู้ HAWKEYE HAWKEYE ออกมากล้องหน้าและกล้องหลังเป็นกล้องแคปซูลคู่ทั้งหน้าทั้งหลัง เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งคันนี้กัน
I'm falling fast, sitting here Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black.
กล้องจะระบุไว้นะครับว่านี่เป็น HAWKEYE Q เจ็ด Pro นะครับ มีไฟสถานะแสดงการ record อยู่ Memory เสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มสำหรับล็อกไฟฉุกเฉินด้วย กดแล้วล็อกวิดีโอฉุกเฉินได้นะครับ ด้านนี้เป็นเสียบสาย power กับสายกล้องหลัง สาย power เป็น Type C แล้วนะครับ แล้วก็นี่ กล้องอะไรมีระดับน้ำให้
So catch me if I fall.
ก่อนการติดตั้งนะครับ ก็จะต้องวัดระดับ วัดระดับของกล้องนะครับ ว่าเราจะติดกล้องตำแหน่งไหนนะครับตำแหน่งที่เราติด มันต้องไม่มีอะไรไปขวางในหน้าเลนส์นะครับ พอติดแล้วภาพที่ออกมามันก็จะบันทึกได้แบบสมบูรณ์นะครับ ตัว SEALION เจ็ด นะครับ ถ้าจะติด HAWKEYE ตัว Q เจ็ด เนี่ย ก็จะติดฝั่งซ้ายได้ตำแหน่งนี้ กับติดตรงกลางตำแหน่งนี้นะครับ แล้วแต่คนชอบติดตรงกลางได้เปรียบในเรื่องของความที่กล้องมัน center นะครับ ติดทางฝั่งซ้ายก็สำหรับคนที่บอกว่าคนขับไม่อยากเห็นไม่อยากอะไรรำคาญไว้ซ้ายนะครับ กล้องจะออกมาเอียงซ้ายนิดนึง แต่ว่าภาพที่เก็บเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ครบทุกมุมมอง เดี๋ยวเราติดแผ่นใสรองกันก่อน อุปกรณ์มาตรฐานของเขาก็จะมีแผ่นใสมาให้หนึ่งแผ่นนะครับ ส่วนกล้องด้านหลังก็สามารถติดได้เลยเมื่อเราติดตั้งตัวกล้องลงไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการล็อกสายเก็บสายเข้าตามระบบ ขั้นตอนนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเก็บสายอย่างไรนะครับ ก็ไม่มีสูตรตายตัว เอาที่ว่าใช้งานแล้วไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่เกะกะลูกค้าเป็นใช้ได้
I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so
เจ้า HAWKEYE Q เจ็ด Pro ตัวนี้นะครับ เป็นกล้องหน้าหลังที่กล้องหน้าให้ความละเอียดแบบ สอง เค มีระบบ เอช ดี อาร์ มาในตัวเลยนะครับ อัตราเฟรมตัวนี้ให้ สามสิบ เฟรมต่อวินาที นั่นหมายความว่าเพียงพอต่อการใช้งาน เราสามารถคัดเฟรมที่ชัดออกมาใช้งานได้ และมาพร้อมกับกล้องหลังทรงแคปซูลที่ให้ความละเอียดแบบ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเช่นเดียวกัน กล้องไม่มีจอจะดูภาพได้อย่างไร ก็ลงแอปพลิเคชันแล้วเชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวกล้อง มือถือเราก็จะแสดงผลจากกล้องหน้าและกล้องหลังให้ดูทันที สามารถดึงไฟล์ดูย้อนหลังได้ ดูข้อมูลที่บันทึกได้ทันที ภาพออกมาชัดเจนภาพจริง ภาพจากกล้อง เห็นไหมครับว่าสีไม่ผิดเพี้ยนเลยนะครับสำหรับตัว HAWKEYE Q เจ็ด ตัวนี้ เทคโนโลยีภาพของกล้องตัวนี้นะครับ จะใช้เซ็นเซอร์ของ Galaxy Core ที่ให้ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับซอฟต์แวร์ Ultimate Vision Pro มันเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ภาพกลางคืนเนี่ยได้แสงที่ดีที่สุดนะครับ เลนส์กล้องหน้าเนี่ยให้ความกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา และกล้องหลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาตามความนิยมนะครับ ตัวกล้อง Built-in Wi-Fi Built-in จี พี เอส นะครับ แล้วก็ระบบ G Sensor จับแรงกระแทกขณะขับเพื่อล็อกไฟล์เอาไว้ เป็นไฟล์สำคัญให้เราไว้ใช้งาน ก็มีมาให้ครบนะครับ บันทึกเสียงในห้องโดยสารชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูงานติดตั้งกันต่อ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเก็บสายนะครับ เราก็จะเก็บสายเข้าตามขอบยาง แล้วก็ยาวไปถึงกล้องหลังนะครับ อันนี้สายกล้องหลังนะครับ สายกล้องหน้าเดี๋ยวสายชาร์จเดี๋ยวเก็บลงด้านล่าง
We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
ตำแหน่งกล้องด้านหลังของ BYD SEALION เจ็ด นะครับ เราก็จะทำการร้อยผ่านท่อยางนะครับ ชุดท่อยางเนี่ยจะเป็นชุดท่อยางสำหรับร้อยสายไฟขึ้นไปที่ฝาหลัง ท่อยางแบบนี้มีในรถแฮชแบ็กทุกคันนะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้รถแฮชแบ็กหรือรถที่เป็นห้าประตูประตูหลังเปิดขึ้นมาได้เนี่ย เราต้องร้อยสายไฟผ่านท่อยางนะครับ จะไม่พาดเอาไว้ข้างนอก แล้วก็ห้อยสายเหลือเอาไว้นะครับ ดังนั้นเราร้อยผ่านท่อยางแล้วก็เก็บสายให้มันเรียบร้อยจะดีกว่านะครับ สายก็จะไม่ขาดในด้วย อย่างเช่นตัว Sealion คันนี้นะครับ เมื่อเราร้อยสายผ่านท่อยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการติดตั้งตัวกล้องหลังนะครับ ซึ่งกล้องหลังเป็นกล้องทรงแคปซูลนะครับสำหรับติดตั้งในตัวรถ อันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวพอเราติดตั้งแล้วก็เช็คมุมมองนะครับ ตอนนี้เราติดแผ่นใสสำหรับ กล้องหลังนะครับ แผ่นใสที่เขาแถมมาในตัวกล้อง ผมเอามาใส่ด้านหลังให้นะครับ ส่วนกล้องหน้าเราใช้แผ่นใสของทางร้าน เฉพาะงานติดตั้งหน้าร้านเท่านั้นนะครับ อันนี้เราก็จะใช้ตัวพิเศษพิเศษให้หน่อยนึง ส่วนท่อก็จะมีการ หุ้ม หุ้มท่ออ่อนให้บางส่วนนะครับ เพราะว่า มันจะได้ไม่เป็นการหนีบสาย ส่วน ใครที่ดูแล้วถามว่าทำไมไม่หุ้มทั้งหมด หุ้มทั้งหมดแล้วก็เวลาที่เราเก็บสายมันก็จะไปเบียดอย่างอื่นนะครับ มันก็จะเยอะเกินไป ถ้าใครอยากรู้ว่าติดตั้งแล้วหุ้มทั้งหมด มันยาก มันยากแล้วก็การเก็บสายมันไปวุ่นวายกับส่วนไหนบ้างก็ลองทำดู กล้องหลังติดตรงนี้นะครับ กล้องหลังเป็นทรงแคปซูล หน้าตากล้องหลังนะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกับตัวกลุ่มของกล้องหลังของ ดี ดี พาย นะครับ เป็นทรงเดียวกันนะครับ นั้นกล้องหลังทรงนี้จะเป็นทรงยอดนิยม เก็บสายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาก็จบแล้วนะครับ ตอนนี้ ทุกคนจะถามว่า ผมทาอะไรที่รถนะครับ อันนี้คือยาเสน่ห์ นี่ลูกค้านะครับจะชอบถามว่า เฮ้ย พี่เขาทาอะไรหลังรถนะครับ ผมทายาเสน่ห์ไว้ เวลาที่ทาแล้วเนี่ยจะมี ลูกค้าเข้ามาติดตั้งกล้องที่ร้านเยอะนะครับ พอลูกค้าเข้ามาเพื่อจะมาถามว่า พี่ทาอะไรผมเลยเอารถเข้ามาให้พี่ลองดูบ้าง เพราะผมอยากจะรู้ว่าพี่ทาอะไรที่ท้ายรถ เป็นยาเสน่ห์นะครับ ใครอยากรู้นะขับรถเข้ามาติดตั้งกล้องที่ร้าน แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมทาอะไร
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
ตอนนี้ก็ติดตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ HAWKEYE Q เซเว่น นะครับ แบรนด์ HAWKEYE นะครับ กล้องชื่อ Q เซเว่น Pro นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ เราเข้ามาติดตั้งกล้องที่นี่นะครับ ติดตั้งกล้องระดับ สอง เค นะครับ กล้องหลัง Full เอช ดี มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ราคาไม่ถึง ห้าพัน นะครับ เข้ามาติดตั้งที่เราได้เลย ใครชอบบอกว่า เฮ้ย อยากติดตั้งกล้องราคาไม่เกิน ห้าพัน ตัวเนี้ยตอบโจทย์มาที่ร้านเนี่ยที่บอกไม่เกิน ห้าพัน มันติดตั้งฟรีไง มา
Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
อย่าลืมนะครับ ต้องการติดกล้องติดรถยนต์ HAWKEYE Q เซเว่น Pro ตัวนี้นะครับ Q เจ็ด Pro เนี่ย กล้องหน้าให้ความละเอียดแบบ สอง เค กล้องหลังเป็น Full เอช ดี ติดตั้งได้ที่ร้าน patteerashop นะครับ เรามาติดตั้งตัวนี้ ติดตั้งฟรีด้วยกำไรเห็นเห็นนะครับ ประกันกล้อง สอง ปี ประกันศูนย์ HAWKEYE นะครับ แล้วก็ ภาพรีวิวเราขึ้นไว้ให้ดูแล้วนะครับสำหรับคนที่สนใจทักไลน์ท้ายคลิปได้เลย
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all.